รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึกสิบสองราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ครับผมสัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมครับคุณพี่ครับเรายังอยู่กับผู้ร่วมศึกที่เสียงก็ดี
ค่ะ
หน้าตาก็ดี
เออ
อีกพวกที่เสียงก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่หูของใคร
เออถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องให้เขามาก็ได้เอาแต่คนดีไว้
ได้เหรอ
ได้
อ้าวงั้นมาบ้างไม่มาบ้างก็แล้วแต่
แค่พูดเล่น
ฮะ
ก็ต้องมาหมดนั่นแหละดีไม่ดีก็ถัวถัวกันไปพบกับพวกเขาเลยค่ะเสียงร้องบาดจิตปะทะหน้าตาดีบาดใจ
ครับ บาดใจ
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดี
สวัสดีครับ
อะไรกันเหรอคะ
โอ้โหบอกว่ารับได้อ่ะขาแทบขาดอ่ะ
เอานัดกันนะชุดน่ารัก
มุ้งมิง
มุ้งมิงเอออันนี้ก็น่ารักน่ารักคู่กันเงี้ย
เสียงดีบาดจิต
ครับ
ผมอยากจะฟังแบบระดับดีวะ
ดีว่า
ดีดีว่าไม่น่าจะใช้เขาดีวะ
ดีว่ะ
ดีว่ะผมชอบท่อนอะไรของพี่อะใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องมาเคมอะไรของอะไรมันมีไหม
อันนั้นของเขา
อันนั้นของนิวจิ๋วของพี่อะไรที่มันมีท่อนคล้ายๆที่มันพูดพูดอ่ะ
เออแรปแรปอ่ะแรปแรปอ่ะ
เป็นท่อนแรป
เออ
เพลงชื่อเพลงหมดห่วง
หมดห่วง
จำใส่กระโหลกกะลาไว้นะ
เอางี้ถอยมาพี่เดินมาหน้าพี่เดินมาหน้าอ่าพี่ก็ร้องของพี่ พอพี่พักหายใจน้องก็จะร้องเพลงของน้อง
โอเค
พร้อมยัง
ได้ค่ะ
มา featuring กันเลย
อะไร
รุ่นใหญ่มากได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้เออดนตรีไม่ต้องได้ไหมคะ
อันนี้
เออไปตรงนี้
วุ่นวายมาตรงนี้
หนึ่งสองสามนับเองด้วย
ดูนับหนึ่งสองสาม โอ้นักร้องเขานับหนึ่งสองสาม
ใช่
หนึ่งสองสาม
กันมันน่ะได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไร กับเขาหรือยัง
ยังไม่มี
ถ้ามีฉันก็คงต้องคอยเธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้ว จิ๋วต่อเลยลูก
พร้อมแล้ว
แดนเซอร์ด้วยค่ะแดนเซอร์ด้วยค่ะแดนเซอร์
อ่าอ่า
พร้อมไปค่ะไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
เรียกว่า featuring กันรุ่นต่อรุ่นอันนั้นก็จะเป็นแนวรุ่นกลางๆอันนี้ก็จะเป็นรุ่นจิ๋วๆอย่างนี้
อ้าวงั้นประจำที่กันดีกว่าครับเชิญ
เอามาเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับมรดก โอ้โห
ซานิตอบแล้วตอบว่าราศี ราศีกันค่ะ
ตัวเอง
เอาตัวเองเลยละกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นของดีเป็นอะไรก็แล้วแต่หนูขอให้เข้าตัวเอง
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วปัจจุบันนี้หนูดูแลที่บ้านหมดเลย
เอาดีเข้าตัว
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะแบบแม่มอบแหวนมอบทองมอบอะไรให้ใช่ค่ะ
อ่ารออยู่
ธุรกิจกิจการได้หมด
เป็นตัวเองเป็นตัวเองพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบตอบว่าราศีราศีกรกฎค่ะนาตาลีทำไม
ผมว่าน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษสำหรับชีวิตเขาเพราะน้องเขาเป็นคนที่น่ารักคุณแม่ก็เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยทำขนมอร่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบว่าโชคก้อนใหญ่โดยที่ไม่ได้คิดหล่นมาใส่เขาโดยบังเอิญ
พูดดีค่ะพูดดีเอาไป
นี่ฮะ
แม่เขาทำอร่อยมากเราเป็นลูกค้าประจำตุ๊กตั๊กค่ะตอบว่าราศี ราศีกรกฎค่ะ
น้องนาตาลีเหมือนกันเพราะ
เขาต้องสานต่อธุรกิจทางบ้านแน่ๆเลยนะคะนะเอ่ออะไรนะขนมพุดเดิ้ลอะไรอ่ะ
พุดดิ้ง พุดเดิ้ลกินกันขนเต็มปาก
อันนี้พูดดีพูดดีเอาขนมมาพูดดีเอาขนมมา
แม่พี่พี่ตั๊กก็เป็นลูกค้าหนูอยู่แล้ว
คือยังไงมาตั้งนานเขาเขาก็เอาขนมนี่มาให้ทีละอัน
เดี๋ยวสิใครพูดดีให้รางวัล นาตาลีตอบว่าราศี ราศีกรกฎค่ะราศีนึกว่านึกนึกว่าเป็นเพื่อนเขาไง
อ๋อเออใช่คุณนาย
มากกี้ราศี ตอบว่าราศีกรกฎนะคะ
ครับผม
เพราะว่าตัวเอง
ค่ะ
จะได้อะไรมา
เรื่องขนมเนี่ยอาจอาจจะมีส่วนแต่ว่าเออถ้าเรื่องแบบมรดกเลย อาจจะอาจจะด้วยเพราะว่าคุณย่าเพิ่งเสียแล้วก็เอออยู่ที่อังกฤษคือคุยคุยกับคุณพ่อว่าแบบเออเขาก็จะทำเรื่อง
เป็นมรดกให้ใคร
ใช่อะไรแบบนี้ค่ะ
เอามาตอบว่าราศี ราศีกรกฎด้วยคนครับผม
ครับผม
อธิบายไหม ลอก
เหตุผลสั้นๆเลยถามว่าลอกไหม
ตอบว่า
ลอก
อ่ะงั้นพอ มาดูน้องแก๊ปไม่ลอกใครมีความคิดเป็นของตัวเองตอบว่าราศีกรกฎ
นาตาลี
สงสัยนาตาลีจะดูเปล่งประกายมีราศีเศรษฐินีจับก็เลยโดนเทใจตอบว่าต้องได้มรดกแน่นอนอุ๊ยศึกนี้ใครจะรวยรอรุ้นกันนะจ๊ะช่วงหน้า